กฎหมายของพรรคเขาก็เตรียมเรียบร้อยนะ นะบางครั้งเขาถ้าเกิดเขาเดือดร้อนก็ปรึกษาเขามีฝ่ายกฎหมายของพรรคผมไม่ใช่ฝ่ายกฎหมายของพรรคส้มนะ นะครับผมเป็นว่าเขาเรียกอะไรผู้ voter นะครับเพราะนั้น ไอ้พวกที่ชอบแจ้งความจ้องฟ้องอะไรต่างก็ต้องดูให้ดีนะครับนะครับไปดูนะครับศาลอาญายกฟ้องมาแล้วถ้าไม่รู้นะครับบอกให้เลยครับเลขคดีออ่างสามหนึ่งสองเจ็ดทับหกสองครับ สามหนึ่งสองเจ็ดทับหกสองครับดูพี่เดเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องการให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยนะเออเบอร์ต้นๆนะครับแต่ไม่ได้รับบริจาคไม่ได้แปะลิงก์นะ นะครับเออนะครับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอ่านคำพิพากษาเมื่อไหร่ครับเอ่อไม่ทราบครับอ่านให้แล้วนะครับใครอยากจะด่าสสอะไรเขียนมาแล้วเดี๋ยวผมผมอ่านให้นะเพื่อความเป็นธรรม นะครับนะนะฮะชัดเจนนะจารย์เดเนี่ยอ่านให้ทุกพรรคอ่ะพรรคแดงพรรคส้มพรรคฟ้าพรรคน้ำเงินพรรคอะไรอ่านให้หมดครับสวัสดีพี่เด นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้น นะครับแค่แชร์ไม่มีความผิด เข้าใจนะอืม อืม นะครับแค่แชร์นะ เข้าใจนะครับนะนี่ครับนี่นะมีเลขคดีมีอะไรหมดอ่ะฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไง ชื่นใจไหมจ๊ะ ชื่นใจไหมจ๊ะอืมมาครับแบบแบบนี้พวกที่กดไลค์ก็ไม่ผิดใช่ไหมครับไม่มีผิดก็จะผิดเรื่องอะไรล่ะ เขาชอบ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นจริงหรือไม่จริงแต่ชอบชอบไหม ชอบไหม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 อ้าวเราชอบอินฟูแล้วก็ไปกดก็เราชอบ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 จะผิดเรื่องอะไรล่ะครับไม่ใช่เราไปกดเสร็จมาฟ้องเราเราก็ต้องสวนฟ้องกลับนะครับ นะก็เราชอบอ่ะเราไม่ได้บอกว่าเออให้มันมันจริงหรือไม่จริงมันเท็จหรือไม่เท็จอ่ะเราชอบค่ะชอบไหมค่ะชอบไหมชอบไหมนะครับนะนะครับเพราะนั้นฟังรายการจานเดย์เนี่ยแม่งรับรองอะข้าวกินข้าวอย่างเดียวพอย่ามาบอกเราเลิกแล้วเราเบื่อกินมานานแล้ว นะครับดูขนาดอินฟูเขมรไอ้บอยมันยังบอกเลยคนไทยโง่ไปหลงเชื่อนั่นเนี่ยนี่นะไอ้บอยไอ้อินฟูอะเห็นไทยรัฐก็มาเล่นอ่ะไอ้บอยมันบอกเนี่ยคนไทยบางคนนี่ไปนะไม่โง่บ้างอะไรบ้างไอ้บอยอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ยจะเชื่ออะไรต้องไปศึกษาหาความรู้ ไม่ชอบฟังพี่เดก็ไปไงเข้า Google นะครับหาความรู้หรือไม่ก็เอาถาม เอ ไอ ครับ นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เช้านี้พี่เดอ่าคลึกคลืนจุกรู จุกรูจุกรูนะครับนะกดไลค์กดแชร์อะไรไม่มีความผิดนะเราไม่ได้บอกว่าข้อความที่เราแชร์มาจริงหรือไม่จริงแต่ว่าเราเป็นไงชอบ นะนะ อ่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ผิดครับเพราะถ้าใครมากลั่นแกล้งฟ้องท่านท่านปรึกษาทนายใกล้บ้านเลยทนายในประเทศไทยแม่งมีตั้ง เก้าหมื่น คนเลือกเอาสักคนละ เก้าหมื่น คนน่ะ นะครับใครก็ได้ใกล้บ้านท่าน นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พวกนักวิจารณ์เนี่ยต้องมีทนายความประจำตัวนะ นะครับไปตกลงก็ใกล้ๆบ้านอ่ะเออเราแม่งชอบแสดงความคิดเห็นไหมอ่าเดี๋ยวจ้างทนายประจำตัวไว้ปีละหมื่นนะครับเท่ากับเดือนละไม่ถึงพันบาท นะไปจ้างทนายใกล้บ้านผมจ้างพี่ทนายใกล้บ้าน หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่ปรึกษาผมเวลาผมจะโพสต์จะแชร์หรืออะไรต่างๆเห็นนะเดี๋ยวนี้การทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีทนายความเป็นที่ปรึกษานะทนายความทั้งประเทศไทยมีเยอะไปจ้างเขาหน่อยให้ได้มีงานทำ นะเดือนละพันบ้างเดือนละสองพันบ้างได้หมดอะ ถ้าสดชื่นนะครับนะขนาดเจนนี่ไลฟ์สดยังมีคนจะขู่ฟ้องขู่อะไรก็ต้องมีทนายความนะขนาดไลฟ์สด นะครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจเล็กน้อยเนี่ยก็ไปจ้างทนายความใกล้บ้านท่านทนายมี เก้าหมื่น คนจ้างเลยคนไหนก็ได้ที่หน้าตาดีหล่อเท่นะครับแล้วแต่ท่าน นะเวลาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับนะต้องควรจะต้องมีที่ปรึกษากฎหมายจะไปพบตำรวจก็ถามทนายก่อน นี่วันนี้นะครับลูกความผมเป็นไรเดอร์ นะไรเดอร์ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยไปถูกกล่าวหาว่ารับจ้างเอาปืนเถื่อนไปส่งเอาซวยแล้วครับตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มข้อหาเพิ่มผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าเราให้การไปแล้วเราเดือดร้อนเราก็บอกขอให้การชั้นศาล นะครับเอ่อนะครับเป็นสิทธิ์ของเราเราจะพูดก็ไม่ได้จะพูดหรือไม่พูดก็ได้คำให้การตำรวจ นะครับเขาแจ้งข้อหาว่าเราลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ฉ้อโกงอะไรต่างถ้าเราไม่อยากพูดพูดไปแล้วเดี๋ยวมันหลุด ก็ไปจ้างทนายความเขียนคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรตำรวจเรียกไปสอบคำให้การบอกว่าผมขอให้การเป็นหนังสือจบ นะเพราะพูดเดี๋ยวทนายเขาก็จะเรียบเรียงแต่งเรื่องอะไรให้เรียบร้อยคำว่าเรียบเรียงแต่งเรื่องหมายถึงเรื่องจริง นะอะไรควรพูดไม่ควรพูดทนายความเขาเขาได้รับการอบรมสั่งสอนมาเพราะฉะนั้นใครจะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็ไปจ้างทนายความใกล้บ้านท่าน สามพันห้าพันหมื่นแสนอะไรแล้วแต่ตกลงกันแล้วก็อ่ะเขากล่าวหาว่าผมฉ้อโกงอ่ะตำรวจออกหมายเรียกมาแล้วทนายความเขาก็เป็นที่ปรึกษาเขาก็จะบอกว่าอะไรอ่าเดี๋ยวอย่างนี้นะสรุปเรื่องแบบนี้สู้คดีอย่างนี้นะพอไปถึงตำรวจก็เอากระดาษให้ตำรวจตำรวจถามอะไรก็ ขอให้การชั้นศาลจบแล้ว แล้วก็ยื่นแค่นี้เรียบร้อยไปคดีมันก็ไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีที่ปรึกษากฎหมายประจำตัวเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ย นะใกล้ๆบ้านท่านนะทนายความใกล้ๆปากซอยอะไรต่างๆเนี่ย นะมันจะทำให้ท่านแบบไม่เสียเปรียบทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆขายข้าวต้มขายลูกชิ้นถ้าเรามีที่ปรึกษากฎหมายร่วมลงทุนเปิดร้าน ทำเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะมันจะสบายใจ นะครับร่างสัญญงสัญญาลูกจ้างขโมยความลับ อะไรต่ออะไรต่างๆมันมันมีประโยชน์นะนะครับอันนี้ก็คือฝากไว้ว่าเราควรจะมีที่ปรึกษากฎหมาย นะครับทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆก็ว่ากันไปนะครับนี่ให้ความรู้ไว้นะครับและตอนช่วงนี้นะครับนะพวกคืนรถคืนบ้านมันเยอะวันๆนี่โทรหาผมเยอะพวกคืนรถเนี่ยหลักเกณฑ์ง่ายๆถ้าผ่อนไม่ไหวก็ไปคืนเพียงแต่ว่าตอนที่คืนเนี่ยอย่าผิดนัดค่างวด เขาจ่ายทุกเดือนเขาจ่ายให้ครบอย่าค้างถ้าค้างก็ไปจ่ายซะเช่นค้างสองงวดก็ไปจ่ายจ่ายแล้วก็เอาไปคืนก็จบ ไฟแนนซ์มันอยากจะฟ้องไงมันฟ้องมาเราก็สู้มาตราห้าเจ็ดสามก็จบ ไม่มีเงินจ้างทนายไม่ได้รับหมายศาลมาต้องสู้คดีภายในกี่วันสิบห้าวัน ก็ไปจ้างทนายใกล้บ้านเขียนคำให้การ สามพัน ห้าพัน แปดพัน หมื่นอะไรว่าไปแล้วก็เอาคำให้การไปยื่น นะจะยื่นทางออนไลน์อะไรก็ได้สมัยนี้มันเจริญแล้วมันเขาเรียกอะไรฟ้องแบบสำนวน E สำนวนอิเล็กทรอนิกส์ นะก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน เข้าใจนะเออนะเข้าใจนะครับ นะครับว่าทุกวันเนี้ยมึงเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี่โทรมาโอ้เป็นหนี้ไฟแนนซ์ไม่ได้ไปศาลตอนนี้เขาจะมายึดทรัพย์แล้ว ก็อยากจะฝากว่าพี่เดจะไปช่วยเหลืออะไรแล้วก็ก็พูดทุกวันมีหมายศาลมาก็ต้องไปศาลไม่มีเงินจ้างทนายก็ไปจ้างเขาสองพันสามพันเลยให้เขาเขียนคำให้การสู้คดีใกล้ๆบ้านนะทนายเกลื่อนเดินกันโอ้โห จะชนกันตายแล้วทุกวันเนี้ย เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ดูข่าวมามีทนายใหม่มาอีกสี่พันกว่าคนแล้วโอ้โหทนายเดินกันล้นประเทศอ่ะ นะนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะก็ไปจ้างเขาพอได้รับหมายศาลมาคดีเงินกู้ค้ำประกันจำนำจำนอง บัตรเครดิตบัตรเงินด่วนจ้างทนายเขียนคำให้การแล้วเราก็ไปยื่นเองเราไม่ว่างทำงานให้ญาติไปยื่น ง่ายนิดเดียวนะค่าเสียหายก็ลดลงขยายเวลาก็ได้ ต่อรองก็ได้ลดอะไรคือมันได้หมดแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนฟ้องมาเราไม่ไปศาลเราเสียสิทธิ์ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นฟังและรายการแล้วช่วยโทรโข่งกระจายไปยังพี่น้องประชาชนมาฟังรายการจารย์เดย์เยอะให้ความรู้ นะถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็ไม่เสียเปรียบ นะครับอยู่บ้านก็ต้องติดวงจรปิดจะได้รู้ว่าคนร้ายมายังไงทรัพย์สินต่างๆกลัวจะโดนขโมยหายบ่อยก็ติด จี พี เอส สามร้อย ห้าร้อยติดไว้ตามทรัพย์สินต่างๆเรานะเหมือนกับร้านทองติด จี พี เอส ไว้แม่งเอา จี พี เอส ไปเราก็รู้เลยว่ามึงเอาทองไปไหน นะติด จี พี เอส ให้หมด นะก็ผมพูดทุกวันน่ะพอเรารู้ที่ไหนแล้วก็ไปไปอุ้มตำรวจมาตำรวจมาจับจบตำรวจสมัยนี้เราก็จะไปหวังพึ่งอะไรเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไงงานเขาหนัก และภารกิจตำรวจแม่งก็เยอะแยะไปหมดอ่ะนะเพราะนั้นเนี่ยพอของหายปุ๊บเนี่ย นะอย่างเนี่ยของเพื่อนผมเนี่ยไม่ต้องอะไรแล้วครับ นะครับบ้านเขาโดนเนี่ยขโมยเนี่ย ขโมยมิเตอร์น้ำมาที่หนองคายท้องที่สภ.เมืองหนองคาย นะครับเขาแจ้งตำรวจตำรวจมาบานเลยครับไล่ไล่วงจรปิดรู้หมดเลยครับว่าใครขโมยมิเตอร์มาน้ำบ้านเพื่อนผมไปตำรวจมาตั้งเยอะตั้งแยะที่สภ.หนองคายถ้าฟังอยู่ผู้การนะ นะก็ไล่กล้องวงจรปิดรู้ว่าใครเป็นคนร้ายแต่ไม่รู้ว่าแม่งมิเตอร์อยู่ไหน แต่ถ้าเกิดมิเตอร์ในแม่งติดไอ้ จี พี เอส ไว้นะก็ป่านนี้จับได้แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะคุณแม็กเนี่ยเจ้าของโรงเรียนการบินเนี่ยนะที่โคกขามอะไรที่สมุทรสาคร คนร้ายแม่งเข้ามาตัดสายไฟเขารู้แล้วเดี๋ยวแม่งต้องเข้ามาอีก เขาก็เลยไปไปไปติดตั้งแอร์เครื่องปรับอากาศเขาใส่ จี พี เอส ติดไปหมดอ่ะแม่งขโมยอีกครับ พอขโมยได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเขาเขาอ่า จี พี เอส มันเตือนมาเขาก็ไปเอาตำรวจมาอ่าเอาตำรวจมาก็จับได้พร้อมของกลาง เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือต้องช่วยเหลือตัวเองจะไปหวังว่าตำรวจจะมาช่วย นายกจะมาช่วยนายกแม่งจะช่วยตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ย เมื่อวานดูข่าวก็ นะนายกหนูยังไม่รู้เลยแม่งจะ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 อยู่หรือจะไป นะครับเพราะอะไรเพราะสถานการณ์สแกมเมอร์แม่งก็หนักมาแล้ว นะครับพรรคส้มแม่งก็บี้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 อินฟูกระแทกไปยังผู้กองธรรมนัสไปยังอนุทินไปยังคนใกล้ตัวอนุทินทำไปทำมาเนี่ย ไอ้ปัญหาเนี่ยไอ้สแกมเมอร์เนี่ยผมว่ารัฐบาลนี้แม่งจะไปไม่รอดเพราะอะไร เพราะว่าอะไรอเมริกาพูดแล้วทำยึดทรัพย์อังกฤษพูดแล้วทำยึดทรัพย์ นะครับ เกาหลีพูดแล้วทำยึดทรัพย์ญี่ปุ่นพูดแล้วทำยึดทรัพย์เวียดนามเหมือนกันเหลือแต่ อนุทินครับ นะพูดแล้วทำตั้งคณะกรรมการ <laughs> นี่แหละครับผมดูแล้วปัญหาสแกมเมอร์เนี่ย มันรูปปากรูปรูปปากเอ้ยไม่ใช่รูปหน้าปะจมูกหรือเปล่าหรือมีคนใกล้ตัวไหมรัฐมนตรีมีไหมไปเกี่ยวข้องเจ็ดคนแปดคนเนี่ย ผมมองเลยว่ารัฐบาลอนุทินแม่งจะไม่รอดกับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรเราไม่กล้าจับไม่กล้านู่นกล้านี่ไปมันจะไปกระทบกระเทือนพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่า นะมันจะทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้ไหมเพราะว่าไอ้คนที่ถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ นั่งอยู่ใกล้ๆกับท่านนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าคนไหนนั่งใกล้นายกแม่งเยอะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมดูรัฐบาลเนี่ยแม่งจะไม่รอดก็เพราะอะไร เพราะไอ้เรื่องนโยบายปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะก็คือพูดแล้วไม่ทำนี่แหละ นะครับไอ้แม่งก็ด่าทุกวันนะยังบอกเลยเนี่ยให้กรรชัยจัดรายการหน่อยเอาไอ้ไปนั่งนะนะครับแล้วก็กรรชัยโทรหาอนุทินเลยถ้าไม่รับสายแล้วก็ด่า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 ทั้งสามวันคือไอ้เนี่ยแม่งได้เลย นะกระแทกแดกดันไปอัดไปทางอินฟูเนี่ยแหละเพราะอะไรเพราะอินฟูเนี่ยแสงมันจ้า กระแทกอินฟูไปเพราะว่าอะไรนายกก็เชียร์อินฟูบอกโอ้โหยอมใจเลยครับอินฟูทำเพื่อชาติศาสนามหากษัตริย์รองนายกก็บอกโอ้โหอินฟูนี่ทำให้ผมดัง นะครับเพราะฉะนั้นการกระแทกอินฟูของไอ้เนี่ยมันโอ้โหสุดเลยนะเพราะถือว่าเราทุบถูกคนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอินฟูเนี่ยอาจจะทำให้รัฐบาลจะไม่รอดหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้อืมนะเพราะสมัยนี้นะครับ ไม่ว่าจะข้าราชการนักการเมืองเนี่ยขับเคลื่อนด้วยการด่าด่าแม่งทุกวันเช้ากลางวันเย็นแบบที่ไอ้บอกอ่ะด่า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 ทุกวันจนกว่ามันจะรับสาย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะเราต้องมีพรรคเด็กอย่างพรรคส้มมีสสเด็กอย่างไอ้ มีสสวัยรุ่นเด็กๆอย่าง แบงค์อย่างคนรุ่นใหม่ๆอย่างโลม นะหัวหน้าพรรคอย่างเท้งเนี่ยผมว่าเนี่ยมัน ตอนนี้คนที่จะปราบสแกมเมอร์เนี่ยมันแทนที่เป็นรัฐแทนที่เป็นเป็นรัฐบาลนะแม่งกลับกลายเป็นพรรคส้มพรรคฝ่ายค้านมีหน้าที่ปราบสแกมเมอร์ นะครับทุกวันกระตุ้นทุกวันเลยอยากให้จับอยากให้คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะครับแต่ก็โดนฟ้องปิดปากกันมันทั่วหน้า โดนฟ้องปิดปากกันหมดทั้งโลมทั้งใครอะสสแบงค์ไอเอ้ยแบงค์โดนกันเป็นคนละคดีอะ ตรวจสอบอะไรต่างๆแม่งก็เอาคดีไป มันกลายเป็นว่าเราเป็นสสพรรคส้มเนี่ยเราต้องพร้อมติดคุก นะครับผมอยากจะฝากไปยัง คุณโรมคุณเท้งคุณวิโรจน์คุณไอซ์คุณแบงค์เนี่ยนะครับนะครับเราเนี่ยเขาเรียกติดคุกเพื่อชาติ หมิ่นประมาทเพื่อชาติจุกรูนะครับอย่าไปกลัวครับ นะเราเป็นสสเนี่ยรับประทานเงินเดือนเนี่ย นะครับนะเดือนละแสนกว่าตั้ง ผู้ช่วยได้อีกแปดคน ถ้าเราไม่ทำอะไรวันๆก็ไปคอยเลียอะไรลิ้นแล้วเนี่ยนะสากไปหมดแล้ว เลียจน ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีทั้งอะไรต่างๆนี่เป็นไงโอ้โหขนหน้าแข้งหายหมดเหลือไปไอ้ขนอะไรอ่ะจะไม่เหลือแล้วมั้ง นะครับเราต้องมีคนมีมีฝีปากกล้า นะครับอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้นะครับจุกรูนะครับ เลียจนกางเกงเปียกโอ้โหนี่ก็พูดตรงไปนะอาจารย์พูดถูกและจริงครับ นะครับว่ากันต่อไปนะ นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับอืม เออนะครับมีอะไรบ้าง เอ่อ อ่า อืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืม อืม นะครับลักชนกบอกว่าอะไรจนมุมตอบคำถามไม่ได้ก็ยกเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองขึ้นมานะอ่าต่อสู้ เอาเรื่องสถาบันมาอ่ามาเป็นเกราะกำบังในการตรวจสอบและตั้งคำถามอืมนะครับก็อยากจะฝากนะครับเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ควรเอามาพูดถึงถึงแม้ลักชนกจะถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆแต่ในการโต้ตอบกันหรืออะไรต่างๆไม่ควรยก ไม่ควรโหนสถาบันเอางี้แล้วกันสั้นๆนะครับนะเข้าใจนะ อืมอืม นะครับชูวิทย์ครับสองนาทีที่ผ่านมาป๋าชูบอกว่ารัฐบาลหนู มัวแต่เล่นเกมการเมืองระวังจะพังในขณะที่หลายชาติลุมสหบาทาสแกมเมอร์เขมรแต่ นายกอนุทิน ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่ารัฐบาลท่านพูดแล้วทำแต่สแกมเมอร์ยังไม่ทำนะครับ ผมว่าอาจจะไม่ถึงสี่เดือนรัฐบาลนี้นะครับอืมนะครับ เอ้าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาไทยรัฐออนไลน์นะครับลงบทสัมภาษณ์ของผู้กองธรรมนัสรองนายกนะครับซึ่งก็บอกนะครับผู้กองธรรมนัสนี่เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคน รักรักพี่รักน้องรักเพื่อนอันนี้จริงผมเคยเจอนะนะครับท่านพูดว่าอะไร นะครับอินฟูชอบช่วยเหลือพี่น้องผมทำมูลนิธิลงพื้นที่ไปเจอ โดยบังเอิญเคมีตรงกันสนับสนุนกันแต่ไม่ใช่เรื่องเงินทองเราไม่ได้คบกันแล้วไปสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนนักการเมืองมีแสงเยอะ ก็จะถูกดับแสงไปบ้าง ชอบครับสนุกดีไม่งั้นชีวิตไม่มีรสชาติรองนายกและรัฐมนตรีเกษตรธรรมนัสพรหมเผ่า อันนี้สิ่งที่ท่านพูด คือข้อดีของอ่าคุณธรรมนัสก็มีก็เป็นคนแบบรักเพื่อนฝูงตรงไปตรงมาใจถึงเพื่อน ใจถึงพึ่งได้ใครเดือดร้อนอันนี้คือจุดแข็งของเขานะเท่าที่ผมทราบมานะครับนะก็เป็นคนอย่างนี้ใครชอบก็ไปเลือกท่านนะครับนะครับเออนะส่วนไหน ไม่ชอบท่านก็ว่ากันไป นะครับอันนี้ก็อ่านนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ให้ความเป็นธรรมเลยนะครับนะครับนี่นะครับอ่านจากไทยรัฐเมื่อหนึ่งชั่วโมงครับนะครับเออนะ สุพนัสหรือแบงค์สสพรรคส้มที่โดนแจ้งความที่สน.ทองหล่อแปลกใจโดนนะครับ บริษัทเจ้าของตึกฟ้อง ยันพร้อมสู้คดีขอดูรายละเอียดชี้สิ่งที่โพสต์ช่วยปกป้องผลประโยชน์ด้วยซ้ำ นะครับว่า <coughs> ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับบริษัทที่ถูกตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องแกมสแกมเมอร์ นะครับนะก็ว่ากันไปครับ เอ่ออะไรมีประโยชน์ก็ พี่เดก็นำเสนอนะฮะ เออนะครับ พี พี ที วี เก้านาทีลงบทสัมภาษณ์ ท่านรองธรรมนัสแจ้ง <coughs> แจ้งความสัมพันธ์ระหว่างอินฟูคนดังเป็นพี่น้องเคมีตรงกันชอบช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก อืม เป็นเรื่องดีครับ นะเป็นเรื่องดีครับอืม อืมนะครับ เออนะครับมีอะไรบ้างครับอืมมีอะไรที่น่าสนใจนะ อืม อืมนะครับหนึ่งนาทีที่ผ่านมาอมรินทร์นิวโอ้โหพูดให้ชัดเจนเลย นะรองนายกธรรมนัสให้สัมภาษณ์ผมไม่เคยประกอบอาชีพสีเทา ซึ่งก็มีเรื่องเก่าๆที่เคยผ่านกระบวนการยุติธรรมมาแล้วในฐานะที่เราเข้ามาทำงานการเมืองต้องยอมรับตรงนี้อะไรก็ตามที่ถูกกล่าวหาพาดพิงหรือเรื่องหมิ่นเมเราไม่ได้ทำความผิด เราไม่ได้ใช้วิธีปิดปากแต่เป็นการฟ้องเพื่อให้เกิดความกระจ่างว่าเราไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่อ่านบทสัมภาษณ์ของท่านท่านบอกว่าท่านไม่เคยทำสีเทาเลย นะครับนะนะครับพี่น้องประชาชนต้องฟังไว้นะท่านไม่ใช่คนสีเทาท่านเป็นคนสีขาวนะครับ เรื่องเก่าๆที่เคยผ่านมาก็นะผ่านกระบวนการยุติธรรมแล้วก็สู้คดีหมดแล้วว่าท่านไม่ผิดเอางี้แล้วกันนะ นะแล้วก็คนที่ไปพาดพิงหรืออะไรหมิ่นเมเนี่ย นะครับท่านก็จำเป็นต้องฟ้องเพราะจะได้เกิดความกระจ่างว่าเขาไม่ใช่คนสีเทา นะครับจำไว้เลยนะครับท่านได้สัมภาษณ์แล้วนะใครไปกล่าวหาท่านสีเทาเนี่ยเดี๋ยวท่านก็จะชวนไปกินข้าว ที่พะเยา นะผมไม่เคยกล่าวนะว่าท่านเป็นคนสีเทานะคือสรุปง่ายๆว่าท่านเป็นคนสีขาว นะครับไม่เคยทำสีเทาอย่าไปว่าท่าน ถ้ามีหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะนะครับเนี่ยนะจบไปแล้ว เออ การเมืองสภาผู้แทนไม่ใช่เวทีชกมวยแผลเวอะหวะยังฝืนสังขารขึ้นชกถูกน็อกกลางเวทีไม่มีพลิกสมน้ำหน้า นะครับอันนี้เป็นคำพูดของ ผู้การทูประดิษฐ์นะพลตำรวจตรีภูประดิษฐ์นะครับนะผู้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรยาเสพติด นะครับการเมืองไม่ใช่เวทีชกมวยแผลเววะ นะครับนี่ใครเนี่ยนี่คนดังโทรกันแล้วโอ้ยคนดังโทรหากูเยอะอย่างวันนี้ นะครับอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเดี๋ยวกูจัดรายการก่อน นะ เอฟ ซี กูกำลังมันเลยเนี่ยตอนนี้ก็นะครับกำลังให้ความรู้กันเลยเนี่ยอืม อืมนะครับห้านาทีที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวอิสลา นะครับบอกว่ามติเอกฉันท์ปปชยกคำร้องค้านสุชาติประธานไต่สวนคดีสี่สิบสี่สสก้าวไกลเสนอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ก็สิบสี่สสก้าวไกลก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นสสหรือเปล่า นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาชี้มูลชี้อะไรขึ้นมาก็หายไปสี่สิบสี่คน นะครับ